ดูดวงชาวราศีสิงห์ ดวงเคยเป็นนักรบ สัญญากับไว้นะครับ สัญญากับนางไว้ นะครับ จะเจอกัน นะครับ ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนา ดวงแบบนี้ดวงมีอำนาจบุญบารมีวาสนานะครับ สัญญากันไว้นะครับ จะได้เจอกัน ก็รอกันมานานแสนนานแล้วนี่ ในโชคชะตา แต่ตกตำแหน่ง The World นะครับผม ในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค เพราะฉะนั้นขอทำนายว่า ชาวราศีสิงห์นะครับผมเคยเป็นนักรบตั้งแต่อดีตชาติ สัญญากับนางเอาไว้ว่าจะได้เจอกัน ก็บ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนาที่ท่านจะได้พลิกเปลี่ยนชะตาชีวิต จะได้พบเจอคนที่ใช่ เจอเนื้อคู่ที่ดี เจอคนมีอำนาจบุญบารมีวาสนาเท่าเทียมกัน ในเมื่อชาวราศีสิงห์เป็นสัตว์แห่งสวงสวรรค์ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดในชะตาชีวิตเมื่อพบเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ชอบ เจอคนที่สะสมบุญบารมีมาด้วยกัน ในเมื่อท่านเป็นนักรบตกตำแหน่งดาบสองไขว้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การตัดสินใจอย่างน่ากลัวอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ รับการส่งมอบเหรียญถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตา การที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเทมเมอเรน นับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิด เพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างเอาจริงเอาจัง ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดี ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ รับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนโชคชะตาให้ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ นะครับผมท่านพี่คะ ช่วยน้องได้หรือไม่นะครับสัญญากันเอาไว้แล้วรีบปรับปรุงแก้ไขโชคชะตานะครับร่วมกันทำมาหากินทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองชาวราศีสิงห์เด็ดขาดด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น จะได้เจอกับคำมั่นสัญญาที่ท่านตกลงกันตกลงกันเอาไว้ เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคถ้าจะได้รับตกตำแหน่งถ้วยทองก็เรียกว่าโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งการเช็คถึงเรื่องราวต่างๆนะผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายใครบางคนส่งมอบดอกกุหลาบ นะครับโอกาสทองเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วท่านจะได้ค้นพบได้ปรับปรุงได้พัฒนาอย่างเอาจริงเอาจัง ดวงชะตาตกตำแหน่ง นะครับเทียนดับลง บ่งบอกถึงว่าให้ระแวดระวังเป็นพิเศษนะไฟมันเริ่มมอดมันเริ่มท้อแท้มันเริ่มท้อถอยข้าพเจ้ายังไม่ได้เจอกับคำมั่นสัญญาของใครบางคนที่เคยบอกกล่าวข้าพเจ้าเอาไว้ บอกกล่าวเล่าสิบเอาไว้นะผมเรื่องราวต่างๆดุเดือดเลือดพล่านทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินนะครับสัญญากันไว้ว่าจะเจอกันก็จะได้เจอกันด้วยบุญกุศลวาสนาเพราะฉะนั้นให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ในตกตำแหน่งโชคชะตาครอบครัวเมื่อไหร่ถ้าท่านมีครอบครัวท่านจะได้ ได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันระวังอย่างเดียวคือตกตำแหน่ง The Tower ฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงทะเลาะวิวาทกัน นะเพราะฉะนั้นต้องมีการปองดองเจรจาปองดองเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับท่านพี่ต้องการแบบไหนน้องต้องการแบบไหนต้องคุยกันนะครับอย่าดื้อขนขวายหาเรื่องราวหาเรื่องใส่ตัวทะเลาะวิวาทกัน ในโชคชะตายังมีเงินล้านหล่นลงมาเข้าใส่สองสามีภรรยาสองสามีภรรยากลางนะครับกลางกระบุงออก ผ้าคนละผืนนะครับผมเงินหล่นลงมาจากฟ้ารับให้ดีจะได้เป็นเศรษฐี เงินอยู่ใกล้ตัวอย่าไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมากมายนะ ให้ท่านแบกภาระไว้หนักหน่วงแค่ไหนก็อย่าไปสนใจ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมใครบางคนพยายามกลั่นแกล้งไสยศาสตร์ใส่ท่านแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปสนใจมีดปักเต็มหลัง ก็มันเจ็บอ่ะให้ทำยังไงอ่ะ ครับผมในเมื่อเขากลั่นแกล้งเราก็มันเจ็บอ่ะให้ทำยังไงอ่ะการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ครับผมสามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งเอ็มเพส หัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษามีดดาบปักลงมาเต็มตัว ราชสีห์มานอนซบตักด้วยบุญกุศลวาสนาแต่ท่านต้องยืนหยัดต่อสู้แทบจะทนไม่ไหว โอ้โหนะครับผมในโชคชะตามีผีมาเกาะหลังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ แต่ดวงเคยเป็นนักรบก็บอกแล้วไงครับ ศัตรูของนักรบเยอะไหมถามว่าท่านผิดไหมมันไม่ผิดหรอกแต่เขาเรียกเจ้ากรรมนายเวร ครับใครที่บอกว่าข้าพเจ้าเคยเป็นนักรบมาก่อนครับนักรบนะครับประหัตประหารผู้คนมาเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านปวดเมื่อยไปทั้งตัวเจอเรื่องราวต่างๆท่านเป็นนักรบสู้มาเยอะก็เขาตามล้างตามผลาญก็รีบขอขมานะ อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นสัญญากันไว้จะได้เจอกัน นะผมอารมณ์สองเพศจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเมื่อแสงสว่างบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้แก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีถ้าท่านเจ็บไข้ได้ป่วยท่านจะเจอหมอดีมารักษาท่านได้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงหัวใจยิ่งใหญ่กว่าเงินทองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องรีบแก้ไขปรับปรุงนะครับผมถ้าท่านศึกษาเล่าเรียนหาความรู้อยู่ให้จบปริญญาด็อกเตอร์ให้ได้จะได้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาสมศักดิ์ศรีของนักรบเก่าตั้งแต่อดีตชาติ มีดดาบปักลงมาทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่ใช่ ตกตำแหน่งผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดเพราะฉะนั้นไพ่ The Death บังเกิดก็ต้องปะทะต่อสู้ก็เข้ามาสิครับ ผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไง เพราะฉะนั้นการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ตกตำแหน่งส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่มีดดาบล้อมรอบปัญหาต่างๆเข้ามาชิงไหวชิงพริบ ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหานเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์
เดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความท้าทาย แต่ก็เป็นโอกาสอันดีในการเติบโตและพัฒนาตนเองดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรผ่านราศีตุลส่งผลให้คุณมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใหม่ๆ อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรย้อนอาจทำให้เกิดอุปสรรคหรือความล่าช้าในบางเรื่อง จึงต้องใช้ความอดทนและความพยายามมากขึ้น ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์จะพบกับความท้าทายในการทำงานแต่ก็มีโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถและความเป็นผู้นำของคุณคุณอาจได้รับมอบหมายโครงโครงการสำคัญ หรือมีโอกาสในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ให้กับทีมหรือองค์กรความคิดสร้างสรรค์และความกล้าที่จะทำสิ่งแตกต่างจะเป็นจุดเด่นของคุณในเดือนนี้ อย่างไรก็ตามคุณอาจต้องเผชิญกับความกดดันและความคาดหวังที่สูงจากผู้อื่น จึงต้องรักษาสมดุลระหว่างการทำงานหนัก และการดูแลสุขภาพของตัวเองการจัดการเวลาและการจัดลำดับความสำคัญของงานจะเป็นสิ่งสำคัญมาก ในช่วงกลางเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน หรือในทีมของคุณ ซึ่งอาจทำให้เกิดความไม่แน่นอน หรือความวิตกกังวลบ้างแต่จงมองว่านี่เป็นโอกาสในการปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความยืดหยุ่น และทัศนคติเชิงบวกจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจมีโอกาสที่น่าสนใจเข้ามาแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจอย่าด่วนตอบรับข้อเสนอโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีก่อน ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีสิงห์อยู่ในเกณฑ์ปานกลางคุณอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักหรือจากโครงการพิเศษแต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นกัน ดังนั้นการวางแผนการเงินและการควบคุมการใช้จ่ายจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใช้จ่ายเพื่อความสุขหรือความพึงพอใจส่วนตัวแต่ควรระมัดระวังไม่ให้เกินพอดีพยายามแยกแยะระหว่างสิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่เป็นเพียงความต้องการชั่วคราว ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงแผนการเงินของคุณอาจพิจารณาการลงทุนในระยะยาวหรือการเริ่มต้นออมเงินเพื่อเป้าหมาย ในอนาคตแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนในสิ่งใดๆ ในช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสทางการเงินที่น่าสนใจเข้ามาแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการหลอกลวง หรือข้อเสนอที่ดูเกินจริงใช้วิจารณญาณในการพิจารณาและอย่าลังเลที่จะขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญหากจำเป็น ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีสิงห์ที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาทักษะใหม่ๆ คุณจะมีความกระตือรือร้นและความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้การเรียนของคุณก้าวหน้าไปได้ดี ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกท้าทายกับบางวิชาหรือบางโครงการแต่อย่าท้อแท้ ใช้ความมุ่งมั่น และความพยายามของคุณในการเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้การขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมชั้น หรืออาจารย์ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่เป็นวิธีที่ฉลาดในการพัฒนาตนเอง ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทำงานกลุ่ม หรือโครงการร่วมกับผู้อื่น คุณจะได้เรียนรู้จากมุมมองที่หลากหลาย และพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในอนาคต ในช่วงปลายเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับการสอบหรือการประเมินผลที่สำคัญ จงเตรียมตัวให้ดีและอย่าลืมพักผ่อน ให้เพียงพอการรักษาสมดุลระหว่างการเรียนและการดูแลสุขภาพจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ในระยะยาว ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายยอดขายอาจไม่สม่ำเสมอมีทั้งช่วงที่ดีและช่วงที่ซบเซาแต่โดยรวมแล้วมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนก่อน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของลูกค้านี่เป็นโอกาสที่ดีในการทบทวนและปรับปรุงกลยุทธ์ทางการตลาดของคุณพิจารณาการใช้เทคโนโลยีหรือช่องทางการขายใหม่ๆเพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่กว้างขึ้น ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าและพันธมิตรทางธุรกิจ การให้บริการที่ดีและการรักษาคำมั่นสัญญาจะช่วยสร้างความไว้วางใจและความภักดีจากลูกค้าซึ่งจะส่งผลดีต่อยอดขาย ในระยะยาว ในช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มสายผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และทำการวิจัยตลาดให้ดีก่อนตัดสินใจการลงทุนที่ชาญฉลาดในช่วงนี้อาจนำมาซึ่งผลกำไรที่ดีในอนาคต เกณฑ์การเดินทาง สำหรับชาวราศีสิงห์เดือนนี้มีเกณฑ์การเดินทางที่ดี โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาคุณอาจมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ หรือเดินทางไกลเพื่อเข้าร่วมการประชุมสัมมนาหรือฝึกอบรม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองและอาชีพของคุณ ในช่วงต้นเดือนการเดินทางระยะสั้น หรือการเดินทางในประเทศจะราบรื่น และสนุกสนานคุณอาจได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณในอนาคต ช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนเดินทางไกล หรือการท่องเที่ยวต่างประเทศแต่ควรตรวจสอบ รายละเอียด การเดินทางและเอกสารต่างๆให้ครบถ้วนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงแผนการเดินทางกระทันหัน ดังนั้นควรเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด และมีแผนสำรองไว้เสมอการยืดหยุ่น และการปรับตัวจะช่วยให้การเดินทางของคุณราบรื่นแม้จะมีอุปสรรค สำหรับผู้ที่ต้องเดินทางเพื่อธุรกิจเดือนนี้เป็นโอกาสดีในการสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจใหม่ๆ หรือขยายเครือข่ายของคุณการเตรียมตัวให้พร้อมและการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่หรือบุคคลที่คุณจะพบจะช่วยให้การเดินทางของคุณประสบความสำเร็จ สำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ดวงความรักจะมีความน่าสนใจและท้าทายดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักจะโคจรผ่านราศีกัน และเข้าสู่ราศีตุลในช่วงกลางเดือนส่งผลให้เรื่องความรักของคุณมีความเคลื่อนไหว และการเปลี่ยนแปลงคุณอาจรู้สึกมีเสน่ห์และมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็อาจเกิดความไม่แน่นอน หรือความสับสนในความรู้สึกได้เช่นกัน ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันในความสัมพันธ์ คุณและคู่ของคุณอาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางอย่างแต่หากสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยกันความสัมพันธ์ของคุณจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าต้องการพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น อาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น เนื่องจากความต้องการที่แตกต่างกันสิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจกับคู่ของคุณอธิบายความรู้สึก และความต้องการของคุณอย่างชัดเจน และในขณะเดียวกันก็เปิดใจรับฟังความต้องการของอีกฝ่ายด้วย ช่วงกลางเดือนเมื่อดาวศุกร์เข้าสู่ราศีตุลบรรยากาศความรักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณจะรู้สึกใกล้ชิด และเข้าใจคู่ของคุณมากขึ้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนกิจกรรมร่วมกันเช่นการไปเที่ยวพักผ่อนสุดสัปดาห์หรือการเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ๆ ด้วยกันการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในช่วงปลายเดือนคุณอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจสำคัญ ร่วมกันอาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินการย้ายบ้าน หรือการวางแผนอนาคตระยะยาวสิ่งสำคัญคือการร่วมมือกันและหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายพอใจอย่าลืมว่าคุณและคู่ของคุณเป็นทีมเดียวกันการเผชิญความท้าทายร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ของคุณ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีสิงห์ที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในเรื่องความรักคุณจะรู้สึกมีเสน่ห์ และมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ซึ่งจะช่วยดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกลังเลหรือไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนที่คุณสนใจแต่ยังไม่กล้าเข้าไปทำความรู้จักนี่เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนตัวเอง และคิดให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์การทำความเข้าใจตัวเองจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักที่จะเข้ามาในชีวิต ช่วงกลางเดือนเมื่อดาวศุกร์เข้าสู่ราศีตุลโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆจะเพิ่มขึ้นอย่างมากคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจในงานสังคมการทำงานหรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่อย่ากลัวที่จะเปิดใจและแสดงความสนใจแต่ในขณะเดียวกันก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นของคุณทำให้ตัดสินใจผิดพลาด ให้เวลากับการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในช่วงปลายเดือนหากคุณกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ อาจมีความไม่แน่นอน หรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้สิ่งสำคัญคือการสื่อสารอย่างเปิดเผย และตรงไปตรงมาอย่าด่วนสรุปหรือตัดสินใจโดยไม่มีข้อมูลที่เพียงพอให้เวลากับการทำความเข้าใจกันและกัน สำหรับคนที่ยังไม่พบคู่ที่ถูกใจอย่าเพิ่งท้อใจ ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่คุณรักการมีความสุขกับตัวเองจะช่วยเพิ่มเสน่ห์และดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณในเวลาที่เหมาะสม คำแนะนำเพิ่มเติม ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดสิ่งสำคัญที่สุด ในเดือนนี้คือการรักษาความสมดุลระหว่างความต้องการของตัวเองและของคนรอบข้างชาวราศีสิงห์มักมีบุคลิกที่โดดเด่นและต้องการความสนใจแต่ในเรื่องความรักการรับฟังและเข้าใจอีกฝ่ายก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน นอกจากนี้การดูแลสุขภาพทั้งกายและใจก็เป็นสิ่งสำคัญความมั่นใจ และความสุขที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายในการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่คุณรักจะช่วยให้คุณมีพลังและความสมดุลทางอารมณ์ ซึ่งจะส่งผลดีต่อชีวิตรักของคุณด้วย สุดท้ายนี้จงเชื่อมั่นในตัวเองและในพลังของความรักเปิดใจให้กว้างและพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตด้วยความมั่นใจ และทัศนคติที่ดีคุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ ที่มีความสุขและยั่งยืนได้ในที่สุด